โย่สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราก็เปลี่ยนมุมมองกันนิดนึงนะครับ วันนี้ผมจะไม่ได้มาถ่ายงูบอลไพธอนนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอของอีกอย่างหนึ่งที่ร้านเราก็มีขายนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Freeze Palace นี่นะครับสวัสดีครับ อันนี้คือคุณเคนะครับ จาก บี เค Reptile นะครับ นี่ให้ดูโลโก้ก่อน นี่นี่นี่นะครับ เป็นหุ้นส่วนกันนะครับ นี่บ้านสัตว์ประหลาดนะครับ แล้วก็ Fish Palace นะครับผมอยู่ฝั่งตรงข้ามของบ้านสัตว์ประหลาดเลยนะครับ นี่นะครับผมนี่คือผู้เชี่ยวชาญทางด้านงูสีนะครับ อ่า อันนี้อันนี้คืออะไร
อ่ะ
ตรงนี้คืองูสีทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งหมดเป็นงูสี
อ่า
หลักๆก็คืองูคอนงูคอนทั้งหมดก็มีงูคิงแบบ
อ่าฮะ
เอ็ม บี เค บ้างแล้วก็มีบอลนิดๆหน่อยๆหลักๆแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยคืองูคอน
อ่า อ่า นี่เยอะมาก อันนี้ประมาณกี่ตัวครับตรงนี้
ตรงนี้มีประมาณสี่เกือบสี่สิบตัวแล้วก็มีแบบเก็บแบบ
อันนี้ อันนี้คือ
สต็อกไว้ก่อน
เอาสต็อกไว้ก่อน
มีอีกทั้งหมดรวมๆประมาณหกสิบกว่าตัว
นะฮะ นี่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 ฉะนั้นแล้วเท่ากับว่าเรามีงูสีเกือบหกสิบกว่าตัวในในร้านนี้นะครับ
ใช่ ประมาณนั้น
โอเค เดี๋ยวงูสีเนี่ยมันแตกต่างจากงูบอล ตรงที่ขนาดตัวตอนเด็กๆมันเล็กกว่าใช่ไหม
ใช่ ใช่เล็กกว่าแล้วก็สีสันเยอะกว่า
แล้วถ้าโตขึ้นเนี่ยมันจะประมาณไหนครับ
โตขึ้นก็ประมาณหลอดไฟนีออน
ดอดไฟนีออน ถ้านึกไม่ออกก็
ใช่ เนี่ยมีมีตัวโชว์อยู่ตัว
โอเค โอเค อ่า เดี๋ยวผมขอดูตัวโชว์หน่อย
อันนู้นอยู่ข้างบนนู้น
อันนี้คือ
อันนี้คิง
King Snake นะครับ Mexican Black Black King นะครับ
นี่ เอ็ม บี เค ตัว ใหญ่ ใช่แต่ว่าพองูคอนเต็มที่เนี่ยก็จะประมาณนี้
อ่าเฮ้ยทำไมตัวนี้มัน
ตัวนี้พิเศษมันไม่มีเกล็ด
มันพิเศษเหมือนทำเป็นไม่รู้อะทำเป็นแบบไม่รู้ โอเค แต่จริงคือรู้
นี่ขนาดก็จะประมาณนี้
อ่า ตัวนี้คือ scaleless ก็คือว่างูไม่มีเกล็ด
ใช่ ใช่แล้ว
เป็นหนังหนัง
แต่ว่าขนาดของคอนก็เฉลี่ยประมาณนี้ไม่ได้ใหญ่มาก
ผิวสัมผัสถ้าใครคิดไม่ออกก็เหมือน เหมือนจูเด็กอะ
โอ้ <laughs> เหมือนแมวสฟิงค์ไง
สิบแปดบวก เหมือนแม่สปริงนะครับ อันนี้คือพิเศษ อ่า โอเค
ประมาณนี้
แล้วก็งูคอนของที่ร้านนี่จะเริ่มต้นตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ครับ
พันเจ็ด
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
ใช่ก็เป็นพวก normal สี normal
อ่าที่จริงคือราคามันถูกกว่างูบอลเนาะ
สีตรงนี้เริ่มต้น
งูบอลอาจจะต้องแบบสองพัน
ใช่
สองพันห้า
สองพัน
นี่ครับ จะได้งูแบบสีโทนแบบแดงๆเลยนะ
แดงๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
แดงๆน้ำตาล หลายคนอย่างเงี้ย เหมือนผมเงี้ยผมก็เคยทำรีวิวแล้วนะ เป็นงูคอนกับงูบอลอะไรเงี้ยครับ งูงูคอนมันจะเลื้อยเร็วกว่างูบอล เพราะว่าขนาดตัวมันเล็กกว่า
กว่าแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับที่เราจับด้วยนะ ถ้าเราจับให้มันช้ามันก็ช้าได้
ครับคือพอขนาดตัวมันเล็ก พอขนาดตัวมันเล็กกว่าเนี่ย มันก็เลยในธรรมชาติเนี่ยเขาคือผู้ถูกล่า
ใช่
จากพวกนกจากพวกอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยจะมีความขี้ระแวงสูง ฉะนั้นแล้วมันก็การจับเนี่ยก็อาจจะนุ่มนวลเนี่ย พอเราจับให้มันสมดุลอย่างเงี้ย
ใช่
งูมันก็จะจะไม่ไม่หนีเราแหละอ่า
ไม่ใช่ไม่ได้ไวแต่ถ้าเราแบบจับแบบหางบ้างนู่นนี่มันให้ไวมันก็ทำได้
อ่าอันนี้สีชมพูสวยจัง อันนี้คือสีอะไรครับ
สโน
สโนนะครับ สโนราคาประมาณ
สองพันแปด
โอ้ดูดิ คุณผู้ชม น้องๆครับ สองพันแปด ได้สีชมพูโหกล้องผมไม่โฟกัสด้วยเนี่ย ได้สีชมพูสวยเลยอะแบบเชอรี่มาก สุดยอด อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้คุณเกณฑ์ไล่ไปให้ดูว่ามันมีสีประมาณไหนบ้างที่แบบว่าไล่ไล่ step ราคามาเลยกัน ที่ตอนนี้ที่ร้านมีนะครับ
เดี๋ยวนะก็ normal
normal ไปแล้ว อ่ะ normal ไปแล้ว hypo normal พันเจ็ดเองเหรอโหราคาถูกนะ
พันเจ็ดนะ ใช่
ราคาดี
hypo
พันเจ็ดนี่
อันนี้พันเก้า
อันนี้ไพ hypo อ๋อ สีมันคือ
มันก็สว่างกว่า normal นิดนึง
จะสดกว่า normal
ใช่ใช่สดกว่า
อ่า ดูดูหัวมันดูหัวมัน โอเคเอ้ยสวยสวยอ่ะ ต่อไปครับตัวต่อไป
อืม
อันนี้คือตัวเมียเหรอ
ใช่ใช่ตัวเมีย
ตอนนี้คือเรามีทั้งผู้ทั้งเมียเนาะ
มีทั้งพวกนี้
โอเค ตัวต่อไป
ตัวไหนก็หนึ่งก็ราคาเท่าเดิมพันเก้าเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกแบบหนึ่งคือมอลเล่
อันนี้คืออันนี้มอลเล่
สีคือสีอะเหมือน normal เลยสีน้ำตาล
อ่า
แต่ว่ามันจะไปต่างที่ลาย
ลายใช่ไหมลายมอลเล่มันจะเป็นวงวงกลมๆ
จะเป็นวงวง
ทุกคนดูนะครับ โคตรสวยเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบจุดๆๆๆนะ ทั้งตัวเลย ซึ่งราคาแค่หนึ่งพันเก้าร้อยบาท
ใช่
โอเค สวยมาก ถ้าใครชอบก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาทางบ้านสัตว์ประหลาดก็ได้ หรือว่าจะติดต่อ บี เค เค หรือไทยก็ได้นะครับ หรือว่าใครมีอ่าเฟซของ Fish Palette ก็ติดต่อได้เหมือนกัน นี่สวยมาก อุปกรณ์อะไรเรามีขายครบเนาะ ตัวต่อไป ตัวต่อไป
อเมล
อเมล
แบบ
อเมลนี่มันคือจะเป็นสีแดงๆใช่ไหม
สีแดงเลยใช่
สีแดงๆอ๋อมีผมเห็นมีไฟด้วย
นะ ไฟด้วย
ไฟกับอเมลมันแตกต่างกันยังไงครับ
โอ้ไฟไฟจะแดงกว่า
อ๋อ
แต่ตอนเด็กยังสีไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อืม โอเค อันนี้อเมลโอ้ยมันดูยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ไฟมันจะออกออกสว่างกว่า
ไฟหัวจะขาว
เออ หัวขาวกว่า อะไรกว่า อันนี้คือไฟนะครับ ส่วนไอตัวที่เคถืออยู่คืออเมล
อเมลอยู่ที่สองพันสอง
โอเค สองพันสองเอง โอเค แล้วไฟอ่ะ ไฟแตกต่างกันไหมอ๋อ
ไปสามพัน
แพงกว่าหน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยวตัวไปสีมันจะสดกว่า
สดกว่า
แล้วก็เมื่อกี้ที่เราให้ดูคือ snow snow อยู่สองพันแปด
แต่
snow เนี่ย โตไปมันจะเป็นสีชมพูอย่างนี้เลยไหม
ไม่จะเป็นออกสีขาวแล้วก็ติดเหลือง นิดๆคือตามที่ตามลายอ่ะ
อ๋อ ขาวขาวแบบไหนขาวแบบเป็นงูขาวเลยเหรอ
ขาวแบบ
หรือว่า
ใช่งูขาวแล้วก็ติดเหลืองตรงลายที่เป็นตรงกลางสี่เหลี่ยมเนี่ยจะติดเหลือง
อ๋อ อ่าหลายคนชอบคิดว่า snow เป็นสีชมพูนะครับ แต่ที่จริงคือจะออกขาวๆอมๆหน่อย
ใช่ ถ้าอยาก ใช่ถ้าอยากได้ชมพูต้องเป็นพวกแซลมอน
มีไหม
มีแต่ต้องหาก่อน
อ้าวเหรอ <laughs> แซลมอนมีมีอ่าโอเคโอเค
นี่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  ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย
ไม่มีทุกอย่างเลย เอาเอาตัวนี้คือแซลมอนตัวสุดท้าย
หมอน
อันเนี้ยคือชัวร์ว่ามันจะออกชมพู
ชมพู
โอ้เออนี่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 
เนี่ยชมพูแล้วตั้งแต่หัวเลย
หัวแต่แล้วแล้วก็ไอ้ตรงลายมันถ้าไม่รู้ในกล้องเห็นไหมครับ ตรงลายพวกจุดๆอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีชมพูหมดเลยนะ
ใช่ ถ้าเทียบกับสโนว์มาที่ร้านจะเห็นความแตกต่าง
โอเค อาจะเห็นชัดเลยตาสีแดงเหมือนเชอรี่เลย
ใช่ตอนเนี้ยชมพูแน่นอัน
โอเคต วนี้ก็จะออกไปโตขึ้นยังไงก็จะเป็นสีชมพู โอเค
ใช่ตัวนี้อยู่สี่พัน
อ่าฮะ แล้วพวกลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์มี
อันนี้คือ hypo lavender ผมเห็นอยู่ ลาเวนเดอร์ก็มีนะครับ
ลาเวนเดอร์มันจะออกเทาม่วงๆหน่อย
อ่า แล้วแต่คนชอบส่วนมากคือลาเวนเดอร์นี่เขาจะชอบคือสีม่วงใช่ไหม
ใช่แต่มันไม่ได้ออกม่วงอย่างที่คนคิดนะมันจะออกเทาๆแล้วก็ปนม่วงไปนะ
อ๋อ ม่วงม่วงเหมือนถ้าเป็นตระกูลงูบอลก็ม่วงแบบ banana ไหม
ใช่ใช่แบบบานาน่า
ม่วงม่วงแบบสีพื้น banana อันนี้คือ
ใช่
hypo
ไฮโป
มันก็เลยจะอ๋อโอเค
มันก็จะไม่เทาโตไปจะไม่เทาพวกเท่าพวกลาเวนเดอร์ธรรมดา
โอเค อันนี้คืออเมลสีอเมลแต่ว่าเอาลายของมอลเล่มาใส่ถูกไหมอ่านี่นะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็สวยเหมือนกัน
ใช่ นี่อยู่สองพันสี่
สองพันกว่าบาทส่วนมากพวกงูคอนนี่จะราคาไม่แพงเนาะ
ใช่นี่
ดูสองพันบาทลูกค้าได้สีดูสีด้วยครับอุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อยู่นะ สีดีมาก ตัวใหญ่เท่อะลายสวยมากเลย
ลายสวย ลายเป๊ะอะกลมๆแบบเป๊ะเลยแหละ
เออโคตรเป๊ะเลยตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวเมียด้วยตัวนี้ตัวเมียนะครับใครหาก็ทักมาเลยเท่าไหร่นะครับ
นี่ตัวเมีย สองพันสี่
สองพันสี่ร้อยบาท
อันนี้ก็เป็นกึ่งอเมลเหมือนกันเขาเรียกคริติคอลมันจะโตไปดอกส้ม
อันนี้คือ Creamsicle Creamsicle มันเกิดจากอะไรครับ
มันคืออเมลเหมือนกันแต่คัดเกรด
อ๋อคือสีขาวมันจะดีกว่าเหรอหรือว่า
อ่ามันจะออกสีส้มโตไปจะเป็นสีส้มเลย
อ๋อมันจะไม่ออกแดงใช่ไหม
ใช่แต่สามารถผสมกับอเมลได้เพราะมันคือยีนเดียวกันแต่แค่คัดเกรดสีก็เลยเปลี่ยนชื่อ
อ๋อ ฮะฮะ อ๋อ คือจะบอกอย่างนี้ว่าไอ้งูไอ้งู คอร์นเสน็ค เนี่ยมันจะแตกต่างจากงูบอลคืองูบอลเนี่ยส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยีนยีนเด่นนะ
ใช่
ส่วนงูคอนเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แม่งดันเป็นยีนด้อย
ผสมข้ามสีกันไม่ได้
พอมันเป็น ยีนด้อยก็คือว่าเราจะต้องศึกษาตัวสีมันเยอะนิดนึงฉะนั้นแล้วใครที่ไม่รู้ตัวสีเงี้ยไปซื้อแบบม่วงๆนะสองสีคิดว่ามันจะผสมเหมือนงูบอลได้อะ
ใช่ไม่ได้
สุดท้ายลูกออกมาจะเป็น normal หมดเลยเราก็จะเอาแบบเฮกฉะนั้นแล้วถ้าจะซื้องูคอนเนี่ยครับแนะนำถ้าจะซื้อเป็นคู่ก็แนะนำถามคนที่มีความรู้นะครับเช่น
normal
บี เค นะครับถามได้ว่ามันควรจับใส่กับอะไรอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันจะเล่นยากกว่างูบอลไพธอนแล้วก็เหมือน
ใช่ถ้าจะเริ่มผสม
ตารางการผสมมันมันอาจจะไม่ค่อยแพร่หลายเหมือนงูบอลนะคืองูบอลใครๆก็เข้าใจได้แต่ถ้าใครจะซื้องูคอนนะครับต้องแนะนำว่าให้มาที่ร้านแล้วมาปรึกษาถามได้เลยนะครับจะได้ไม่งงนะครับโอเค
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็
เมลวัดอะไรอีกตัวหนึ่งจะให้ดู
อ๋ออันนี้อุ้ยทำไมตัวนี้มัน
แต่ว่าเป็นลายเมื่อกี้ลายวงกลมใช่ไหม
ลายมันกว้างมากเลยอ่ะอันนี้ลายเป็นเหลี่ยมเป็นแบบ เฮ้ยนี้ลายมันยาวอ่ะ
ได้สองแบบเลยทั้งเส้น
ว้าวเฮ้ยตัวนี้สวยมาก เป็นจุดๆแล้วก็เป็นยาวๆเฟี้ยวเฟี้ยว
ครึ่งหนึ่งมันเส้นครึ่งหนึ่ง
ราคาเท่ากันไหม
เท่ากันสองพันสี่
โอ้โหฉะนั้นแล้วใครหาอยู่นะครับทักมาเลยครับใครจะชอบกลมๆก็ได้นะครับหรือว่าใครจะชอบแบบเออยาวๆแบบเป็นจุดๆตัวนี้น่าสนใจมากนะครับสวยๆตัวต่อไปที่คนเจอบ่อยอยู่แล้วแล้วก็คนถามเยอะที่สุดคือ
สองแบบเลือกไม่ถูก
Mexican Black King นี่ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงูสียอดนิยมนะ
ใช่
King คอนบอล แล้วก็มิวแต่มิวจะที่ร้านจะไม่ค่อยได้ขายอ่ะตอนนี้จะเป็น Mexican Black King มีอยู่นะครับใครที่ยังหาอยู่นะครับตอนนี้มีเข้ามาแล้วนะครับเหลือไม่เยอะด้วยเหลือกี่ตัวเองเค
ประมาณเจ็ดแปดตัว
เจ็ดแปดตัวมีทั้งตัวผู้ตัวเมียไหมเอ่ยอ่า
ใช่มีทั้งผู้ทั้งเมียเมียมีสองตัว
ตอนนี้ราคาลดลงมาแล้วนะครับ
อ๋อก็ปีแล้วเลยเกือบเก้าพัน
เก้าพันห้าเก้าพันเก้าพันห้าใช่
เก้าพันห้านะตัวเมีย ตัวเนี้ยตัวเมียเหลือแปดพัน
อ่าเหลือแปดพันแล้วตัวผู้อ่ะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพันโอ้โหตอนนี้ถ้าใครอยากหานะครับเป็นช่วงโอกาสทองนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวพอปลายปีมันหาไม่ได้ราคามันก็จะกลับไปขึ้นอีกนะเหมือนตัวเมียจะเหลือน้อย
ขึ้นอีก เหลือแค่สองตัว
อ๋อตัวเมียเหลือสองตัวที่เหลือจะเป็นตัวผู้
คู่หมดเลยใช่
โอเคอ่ะแล้วใครคิดไม่ออกตอนโตมันเป็นยังไงนี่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  นี่นะครับ Mexican Black King นะครับ ตัวใหญ่ขายไหม
ขายหมื่นสาม
ตัวใหญ่อยู่หมื่นสามนะครับ เป็นตัวผู้ สวยมากนะฮะ ใครที่กลัวว่ามันจะดุหรือมันจะก้าวร้าวนะครับ ผมต้องพูดตรงๆเลยว่าที่จริงมันมันมีความ aggressive กว่าเนอะคือมันมัน
ก็เรื่องกินแต่
เออเรื่องกินมันจะแบบตะกะกว่าแค่นั้นเองอ่าแต่สุดท้ายแล้วเรื่องนิสัยอะไรเงี้ยครับ
ใช่แต่กะ อืม
มันก็ส่วนมากถ้าเราเล่นบ่อยๆ หรือว่าอะไรเงี้ยมันก็นิสัยดี แล้วมันเป็นงูที่ช้านะ
ใช่ ช้าไม่ได้ไวนะ
ที่จริงอ่ะเออ
ตอนเด็กๆอ่ะ
มันช้ากว่าคอนนะจะว่าไปอ่ะเออช้าเนี่ยดูดิ
ช้ากว่าช้ากว่า
สามารถจับได้แบบชิวๆเลยอย่างเงี้ย น่ารักมาก นี่นะครับ สีแบบดำ อันนี้อาจจะเห็นม่วงๆเพราะมันสะท้อนไฟ แต่ที่จริงคือ มันดำปี๋เลยนะดำมาก ดูดิดูใต้ท้องนะครับยำดำยันใต้ท้อง สวยสวย อันนี้โคตรเท่ โอเค ใครหาอยู่ก็ทักเข้ามานะครับ มีอะไรนำเสนออีกไหม ที่นี่ข้างบนนี้คืออะไรครับ งูคอนเหมือนกัน
มีงูคอร์นมี hognose
อ๋อมี hognose ด้วยเหรอ โห อันนี้ลูกค้าผมถามเยอะมาก
เดี๋ยวมีนี่ก่อน มีนี่ก่อนอันนี้แคลิฟอร์เนีย
อ่า California King ไอ้พวกเนี้ยจะมีน้อยเนาะ คือเราจะไม่ค่อยได้เอามาขายเป็นหลักนะ
น้อยหน่อย
แต่ว่าใครหาอยู่ก็ทักเข้ามานะครับตัวนี้น่าสี่พันห้าราคาถูกนะ
ตัวนี้อยู่สี่พันห้า
เหลืออยู่ตัวเดียวไหม
ใช่ตัวเดียวตัวผู้
โอเค สวยสวยสวยอ่ะ แล้วมีอะไรแปลกๆอีกไหม hognose ก็มีเหรอ
hognose มีคู่หนึ่ง
โหลูกค้าผมถามเยอะเลย นี่คือ hognose hognose งูจมูกหมู อันนี้คือสี normal
ใช่มีสองตัว
เย้ดูหน้ามันดิ โคตรแบ๊วอะโคตรมุดตู้อะ เล็กจนกล้องไม่ค่อยโฟกัส น่ารักน่ารัก อันนี้ราคา
อยู่ที่สามพันห้าตัวผู้แล้วก็ตัวเมียอยู่สี่พันห้า
อ๋อโอเค สามพันห้ากับสี่พันห้านะครับ ตัวผู้ตัวเมีย สวยสวย ผมเห็นข้างล่าง อันนี้คือเลี้ยงตัวอะไรอ่ะ เนี่ย
เป็น viper boa
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือกลุ่ม boa ที่ออกลูกเป็นตัวแหละแต่ว่าที่เขาเรียก viper อ่ะเพราะหน้ามันอ่ะเหมือนงูพิษ
หน้าเหมือนงูพิษ
แต่ไม่ใช่งูพิษ
ไหนผมขอดูหน่อย
อ่า นี่
ว้าว ไอคือตัวเนี้ยหายาก
ใช่ไม่ได้เข้ามาในไทยประมาณสี่ปีแล้วมั้ง
เอาจริงๆผม สี่ปีที่ไม่เจอในไทย ตอนนี้อยู่ที่นี่ตัวหนึ่งนะครับ ใครหาก็ก็ทักเข้ามาเลยนะครับวิดูตามดิ ตามตลกมากเลย
ดูตามมันดูหมดเลย
มันไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดูไม่ดู
แต่มันต้องอยู่ชื้นนะ
ใช่ชอบอยู่ชื้นกิน
ผิวหนังมันคือแบบเป็นสักๆนะครับท่านผู้ชม เราดูตามดิ <laughs> ตลกอะแต่เท่นะครับ ใครหางูแปลกๆเก็บเป็นคอลเลกชันได้
ได้
แบบพวก collector ที่ชอบเก็บของแปลกนะครับ เพราะว่าแม่งไม่ค่อยมี เอาจริงผมเพิ่งเห็นตัวแรกนะเนี่ย นานมากอะไม่เคยเจอเลยอะ ตัวนี้คือ
อันนี้เป็นงูกินไข่
อ่า งูกินไข่ กินแต่ไข่นะครับ
กินแต่ไข่อย่างเดียว
สำหรับใครที่ไม่ต้องการให้หนู
นะ
ดูหน้ามัน หน้าแม่งเหมือนงูพิษอ่ะ
แต่มันไม่มีฟันนะ
งูตาโตไม่มีฟันใช่ไหมคือถ้ากัดกัดก็มีแต่เหงือก
ในปากไม่มีฟัน ใช่มีแต่เหงือก
เวลามันกินไข่เข้าไปคือมันจะเอาแต่น้ำคือมันแล้วมันก็จะคายออกมาถูกไหม
ใช่ใช่คือมันกิน ใช่คือกินอ่าไข่เข้าไปถึงประมาณนี้
อ่า
เราก็บีบออกบีบไข่ให้แตกในคอตรงนี้มีฟันอยู่ตรงนี้
อ๋อ เฮ้ยเจ๋ง
เราก็คายเปลือกออก
อ่า
แล้วกินแต่น้ำเดือนละครั้ง
กินแต่น้ำผมเคยเห็นแล้วเดือนละครั้งคือ
ใช่แค่เดือนละครั้ง
น้อยมากแล้วตัวนี้มันกินไข่อะไรอ่ะ
ไข่นกกระทา
อ๋อไข่นกกระทา
ที่ซื้อทั่วไปได้เลย
ซื้อตามแบบบิ๊กซีโลตัสได้แมคโครได้นะฮะแล้วก็ให้มันกิน
บิ๊กซีโลตัสใช่ใช่
เจ๋งมากเจ๋งง่าย
สามพันบาท
สามพันบาทโหราคาถูกนะครับเหลืออยู่แค่สองตัวเอง
โคตรถูก
เอาจริงๆถ้าทักมาช้าก็คงหมดนะ เพราะว่าเหลือน้อย อ่ะแต่ว่าเราพูดกันตรงๆว่าสีมันก็คงสู้ พวก corn snake หรือว่าอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่ แต่มันได้ความแปลกได้ความสะดวกในหนึ่งอย่างเรื่องอาหาร
เออ มันอาจจะเป็นแค่หนึ่งในตัว character ที่เก็บไว้ได้ว่างูแปลกอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนมากวันนี้เรามาขาย corn snake เราจะไปขายอย่างอื่นมันก็จะไม่ work แต่ถ้าใครอยากได้ก็ทักมา
ก็มี
<laughs> อ้าวตรงนี้คือ corn snake ทั้งหมดนะครับโอเค ร้านนี้ก็จะมีอุปกรณ์นู่นนี่นั่น accessory ครบทุกอย่างเท่ากับว่าเราซื้อที่นี่ที่เดียวก็เป็น one stop service นะครับลูกค้าสามารถเลือกได้หมดเลยว่าจะเอา option อะไรบ้างเหมือนการ config รถสปอร์ตเลยแล้วก็จะมีอาหาร
อาหารแช่
แช่แข็งที่ตู้เบลเริ่มนะครับเราเคยที่จริงเราขายอยู่แล้วแหละแต่ให้คุณผู้ชมชมอีกทีหนึ่ง ว่าเรามีทุกไซส์จริงๆนะฮะ นี้เราแบ่งไว้นะครับเป็นไซส์ถ้าเป็นงูเล็กๆส่วนมากก็จะกินพวกหนูแดงพวกอะไรเงี้ยนะ
ปลา
อ่านี่นะฮะ
แล้วก็ L
อันนี้ L มีทุกทุกไซส์นะครับงูตัวเล็กก็มีนะครับผมมีแรดมีอะไร rate ราคามีบอกอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับหรือว่าจะเข้ามาถามอีกรอบก็ได้สั่งออนไลน์ได้นะครับส่งได้ทั่วประเทศนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนี่ไม่ได้พักเลยนะคลิปยาวๆยาวๆไม่ได้ตัดอะไรเลยโอเคครับก็อย่าลืมนะครับทักเข้ามานะครับตรงนี้คือลิงก์ของบ้านสัตว์ประหลาดนะครับซึ่งหรือว่าใครมีเฟซ
ยาวไม่ต้องตัดเลยนะ
Facebook ของฟีพาเลตนะครับก็ search เข้าไปเลย
เข้ามาเลย
อันนี้คือสำหรับช่องทางทาง Facebook นะแล้วก็ร้านอยู่ตรงไหนเจ้าจากบาซ่าโซน D ซอยสิบห้อง D ห้าสิบสี่อันนี้คือร้านบ้านสัตว์ประหลาดนะครับร้านนี้ D ห้าสิบสอง
ห้าหนึ่ง
คือห้าหนึ่งอ่ะ
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
อยู่ตรงข้ามกันเยื้องๆกันนะครับคือแบบเดินแบบหันมาก็เจอแล้ว
เยื้องนิดนึง ใช่หันมาเจอแน่นอน
ก็จะมีป้ายฟีพาเลตอยู่นะครับก็เดินเข้ามาได้นะครับเพราะว่างูสีน่ะจะอยู่ที่นี่เป็นหลักเยอะมากนะครับก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าผมจะพาไปไหน ตามไปดูนะครับบ๊ายบาย